โอ้ลอตเตอรี่แม่ อันนี้แม่ อันนี้ลูกสาว บอกตรงๆนะงามคือกัน และแหลกสีลำรวยคือกันคุณผู้รูปรอ ซ่องหยังก็ซ่องเยา
ใส่ลงหำ Channel
นั่นอย่าลืมติดตามเราเด้อใส่ลงหำ Channel นะครับ
เงินไปพาอยู่บ่ได้
บ่ทันพามันลงหำ <laughs> นี่คือกันนะสวัสดีครับ ได้ไปลอตเตอรี่
ได้แล้วครับได้น้ำเพิ่นงามเพิ่นนี่แหละ
นั่นแหละโชคหมานเด้อ
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปฝันอยู่
เอาพ่อยังคว้างสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เบิดเลยที่ขั้วเจ้า
เหลือสองครับเหลือสองเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับหมู่นี่สิไปกินหญ้า
เสียไปกินนา
หญ้าไหลหญ้าไหล
อะ
หญ้าไหลหญ้าไหล
ว่า
หญ้าไหล
ตะกี้ขายอยู่ไสนะ
เออ
จังไรสิดอกเจ้าเห็นผู้สาว
ว้าย
เงินซื้อเต็มมือว่ะ
นั่นเห็น
เนี่ยโชคหมานมื้อนี้มือหัว
เงินผู้ใดผู้เดียวข่อยนับก่อน
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคหมานเด้อ
เจ้าเงินมาเจ้าเงินผู้ใด
เอารถว่าแต่เงิน
ว่าแต่มันเกินเก่าขายเลย
แม่น
แม่นเป็นเงินอีหยัง ไปได้กินเหล้า
ว่าต้องหัวว่าติ เออ
นับก่อน
มาบรรยากาศครับมื้อนี้วันที่ 1ซื้อเลขซื้อหวยแล้ว ท้ายแล้ว
แม่เนี่ยเขาเอิ้นแม่จ่ายลูกสุดยอด
นี่แหละครับสุดยอด
ไปก็ซื้อแม่ติดเตี้ยจังซี่แล้วลูกยังไง
แม่แม่
ไปประกวด
บอกตื่นใจ
ตัวละ2 ล้านตกสนามเลยสิ
เนี่ยไอ้ บอกดีตัวใส่ของหำเนาะบอกดีตัวครับ
ใส่ลงหำ Channel
เออแต่ว่าบ่ทันได้พาที่ยังคาอยู่หั่นอยู่
ไปพาอยู่เลยนี่บ่ให้เงินนักเที่ยว